สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ คุณครูแพรวรรณจะพามาเรียนเรื่องกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานนะคะระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนั่นเอง บทนำเรื่องนะคะ กาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน เป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ พระราชนิพนธ์นะคะเพื่อประสงค์ในการชมฝีพระหัตถ์การทำเครื่องเสวยของเจ้าฟ้าหญิงบุญรอดนะคะ ซึ่งภายหลังก็คือสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีในรัชกาลที่สองนั่นเองนะคะ พระราชนิพนธ์นี้บางครั้งก็เรียกว่า กาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานและว่าด้วยงานนักขัตฤกษ์ จากเนื้อความในพระราชนิพนธ์ประกอบไปด้วยการชมอาหารคาว อาหารหวาน และกล่าวถึงงานนักขัตฤกษ์ของแต่ละเดือนของไทยนะคะ บทเห่เจ้าเซนก็หมายความว่า ในตอนท้ายจะมีบทนี้ขึ้นมาก็หมายถึงงานนักขัตฤกษ์ของคนไทย เชื้อสายมุสลิมนิกายชีอะห์นะคะ ลักษณะคำประพันธ์จะประกอบไปด้วยโคลงและกาบ ความแต่ละตอนจะขึ้นต้นด้วยโคลงสี่สุภาพหนึ่งบทนะคะ โคลงแต่ละตอนจะประกอบไปด้วยโคลงสี่สุภาพหนึ่งบท ตามด้วยกาพย์ยานีสิบเอ็ดไม่จำกัดจำนวนบทนะคะ นักเรียนสังเกตสิว่าเนื้อความโคลงบทแรกจะคล้ายกับกาพย์ในบทแรกนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะของกาพย์เห่เรือนั่นเอง ด้วยเหตุนี้บทพระราชนิพนธ์จึงนำมาศึกษาจึงมีชื่อขึ้นต้นด้วยคำว่า กาพย์เห่ พระราชนิพนธ์กาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ พระราชนิพนธ์ไว้สำหรับเห่เรือ เป็นส่วนพระองค์หรือเรียกว่าเห่เรือเล่น แต่ภายหลัง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้านะคะ อัญเชิญ บทพระราชนิพนธ์กาพย์เห่ชมคาวหวานเนี่ยค่ะ มาเห่ในพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนพระยุหยาตราทางชลมารคนะคะ นักเรียนสังเกตดูว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ จะกล่าวถึงอาหารคาวหลายชนิด เช่น แกงมัสมั่น ยำใหญ่ แกงคั่วส้มไส้ระกำ อาหารคาวในวรรณคดีนะคะ มีทั้งอาหารที่นิยมรับประทานกันในมื้อหลัก หรือเป็นอาหารว่างนะคะ หากศึกษาบทพระราชนิพนธ์เรื่องนี้อย่างถี่ถ้วน จะรู้จักชื่ออาหารของไทยสมัยโบราณหลายชนิดเลยนะลูก อัจฉริยภาพทางด้านกวีของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ผู้ทรงเป็นรัตนกวีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเอง นี่คือตัวอย่างนะคะ กาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน ขึ้นต้นด้วยโคลงเห็นไหมคะ ตามด้วยกาพย์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย นักเรียนสามารถดูในหนังสือได้ตามประกอบไปด้วยนะคะ นี่คือกาพย์ที่ต่อจากเมื่อกี้นะคะ เด็กๆสามารถมีหนังสือและเปิดดูตามได้เลยนะคะ มาวิเคราะห์สิ กาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานมีคุณค่าด้านวรรณศิลป์ด้านเนื้อหา คุณค่าด้านวรรณศิลป์ก็คือความไพเราะของวรรณคดีนะคะ มีการเลือกสรรคำนะคะให้เกิดเสียงไพเราะ เช่น การเลียนเสียงสัมผัส สัมผัสสระ สัมผัสพยัญชนะ ดังตัวอย่างเห็นไหมคะ เด็กๆอ่านเลยนะคะ จะรู้ว่ามีการสัมผัสกันอย่างไพเราะเพราะพริ้งเลย อ้าว ต่อนะคะ คำประพันธ์บางบทมีการเล่นคำซ้ำ คำซ้ำก็คือคำเดิมๆที่มาใช้บ่อยๆนะคะ ดังตัวอย่างที่เห็นไหมคะ นักเรียนดูสิคะ สังเกตดูจะใช้คำซ้ำๆ คำว่าโฉมโฉมโฉมไหมคะ คำว่าหวานหวานเห็นไหมคะ บางบทนะคะ บางบทมีการใช้ความ ความก็คือเนื้อความนะคะ เปรียบเทียบทอดนะคะ ถ่ายทอด ความรู้สึกนะคะ เวลาอ่านใช่ไหมคะ ยิ่งอ่านยิ่งเกิดความเปรียบเทียบเกินจริง สร้างจินตนาการแก่ผู้อ่าน นึกถึงรสชาติกลิ่นหอมของอาหาร การพรรณนาถึงรสชาติของก้อยกุ้งที่อร่อยมาก ดังคำประพันธ์ที่เห็นไหมคะ อ่านแล้วก็รู้ว่า โอ้โห จินตนาการตามเลยนะคะ ต่อไปคุณค่าด้านเนื้อหาบ้างนะคะ กาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานกล่าวถึงอาหารไทยหลายชนิด บางชนิดก็รู้จักกันในปัจจุบันอย่างเช่น มัสมั่นเทโพก้อยกุ้ง บางชนิดเป็นอาหารไทยโบราณ ที่แม้จะไม่รู้จักและหารับประทานได้ยากในปัจจุบัน แต่วรรณคดีเรื่องนี้ทำให้ผู้อ่านได้รู้จักชื่ออาหารเหล่านั้นนะคะ นอกจากนี้ กาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานยังสอดแทรกส่วนประกอบ ก็คืออะไรคะ ในการปรุงอาหารบางชนิดไปด้วย ก็คือเครื่องปรุงนั่นเอง มีคะ มียี่หร่าไหมคะ มีพริก มีใบทองหลางไหมคะ นักเรียนสังเกตดูว่าในการแต่งกาพย์เห่นะคะ จะมีเนื้อหาละเอียดนะคะ ทำให้เกิดการอ่าน ทำให้มีความรู้เกี่ยวกับอาหาร มีความเพลิดเพลินในการอยากลองลิ้มชิมรสอาหารนานาชนิด ความรู้เพิ่มเติมนักเรียนพอทราบไหมว่ากาพย์เห่เรือ ลักษณะของกาพย์เห่เรือนะคะ กาพย์เห่เรือประกอบไปด้วยคำประพันธ์สองชนิดก็คือโคลงสี่สุภาพ กาพย์ยานีสิบเอ็ดเรียงร้อยกันนะคะ ลักษณะที่เรียกว่ากาพอโคลง กาวก็คือ ขึ้นต้นด้วยโคลงไหมคะ โคลงหนึ่งบท ตามด้วยกาพย์ยานีสิบเอ็ดไหมคะ กาพย์ยานีนะคะ แรกจะมีเนื้อความเลียนแบบกับโคลง จากนั้นก็แต่งเป็นกาพย์ยานี ต่อไปกี่บทก็ได้จนจบความ นี่คือกาพย์เห่เรือ วัตถุประสงค์ในการประพันธ์กาพย์เห่เรือนักเรียนพอทราบไหมเอ่ย กาพย์เห่เรือเป็นคำประพันธ์ที่แต่งไว้สำหรับร้องเห่ในขบวนเรือ ทำนองการเห่จะต้องสอดคล้องกับจังหวะฝีพายว่าจะช้าจะเร็วนะคะ มีพนักงานเห่ต้นเสียงก็คือคนนำไหมคะ ฝีพายก็จะร้องขับตามจังหวะไหมคะ แต่เนื่องจากกาพย์เห่เรือเป็นคำประพันธ์สำหรับใช้พิธีการ ในขบวนเรือหลวง ขบวนพยุหยาตราทางชลมาร จึงไม่มีนิยมกันที่จะต้องประพันธ์กันมากนักเนี่ยค่ะ นี่คืออาหารที่พบในกาพย์เห่นะคะ นักเรียนสังเกตดูซิว่าในภาพที่เห็นนี้ ชื่ออาหารที่เห็นนี้ นักเรียนพอจะทราบ พอจะมีความรู้ที่แบบว่า โอ้ฉันเคยได้ทานได้กินบ้างไหม อ่ามาช่วยครูสิคะ โอ้แกงเทโพ โอ้คงเคยเห็นใช่ไหมคะ หมูแหนม ก้อยกุ้ง อะไรบ้างคะ ยำใหญ่ แกงคั่ว แกงมัสมั่นนะคะ นักเรียนสามารถดูในภาพหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จาก Google นะ อ่า นะคะ ต่อนะคะ แกงไตปลา พอจะทราบไหมคะ ขนมจีนน้ำยา นะคะ รังนก นะคะ จากชื่ออาหารที่เห็นนี้พอจะรู้ไหมว่าอาหารไหนบ้างที่เรียนเคยทานแล้วนะคะ อย่าลืมไปทบทวนในบทเรียนหนังสือด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขกับการเรียนออนไลน์นะคะ